สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซากุระกันนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะ รอแป๊บนึงนะ นี่ วันนี้นะคะ ปิดเสียงก่อน วันนี้ฟ้าใสนะคะจะมาสอนทำให้เมืองซากุระกลายเป็นเมืองร้างไม่มีคนอยู่ แล้วก็สอนหาเงินค่ะ ไปค่ะ ไปเลย มันก็จะมีวิธีสอนเล่นเกมซากุระอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ย สามขั้นตอน ตืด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 นะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แป๊บนึงนะ อันดับแรกนะคะ เราจะไปที่บ้านผู้หญิงก่อนนะ มันจะมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ไปกันต่อเลย เราจะใช้รถบ้านผู้หญิงนะคะ ในการไปหาเงินนะคะ เดินทางไปหาเงินสถานที่ต่างๆ ต่อไปนะคะ สถานที่ที่สองก็คือบ้านผู้ชายเลยนะ โอเคค่ะ ก็บินไปเลยสิคะ ฟ้าใสนะคะ ก็ไม่ค่อยเก่งหาเงินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าบางสถานที่เนี่ยมันมีเงินนะคะ แต่แค่ฟ้าใสไม่รู้ ก็รู้แค่บางสถานที่นะคะ ว่าตรงไหนมีเงินบ้าง ต่อไปนะคะ ก็เราจะไปบ้านที่ด็อกเตอร์ผู้ชายคนผมเขียวนะคะ คนนี้เลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้นะ เนี่ย คนนี้น่ะ นี่นะคะ ไปเข้าไปในบ้านเขาเลย มาค่ะ เราก็ทำการคุยกับเขา กดคุยค่ะ กดกากบาท กดโอเคนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มทำภารกิจเลยค่ะ ไปหาตัวเอเรียลสีเขียว ปื๊ด ได้หนึ่งตัวแล้ว เขาจะให้หาประมาณสิบตัวนะคะ โอเค ตัวที่สอง อืม เราจะไปหาตัวที่สามกันนะ นี่ ตัวที่สี่ นี่ ตัวที่ห้าก็ในห้องนอนเลยนะ ในถังขยะ ตรงที่นอน เตียงนอน แล้วก็โคมไฟ ปืด แล้วก็ต่อไปเราจะไปหาอยู่นอกบ้านนะ ตัวนี้เลย โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายจะอยู่บนหลังคาบ้านนะ ปืด โอเคเราก็จะเอา มันครบสิบตัวแล้วเราก็จะเอาไปส่งให้กับด็อกเตอร์กันเลยนะ กดคุยปื๊ดแล้วก็จะได้เงินมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็คือรางวัลนะของด็อกเตอร์ในการที่เราหาตัวเอเรียลให้เขาเนี่ย ต่อไปนะคะให้ทุกคนนะคะไปหาเงินอยู่ใกล้ๆเลย นั่นก็คือมันจะมีบ้านอยู่หลังนึงนะคะ อยู่ใกล้ๆร้านคาเฟ่เนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ นี่ได้เงินมา หนึ่งพัน บาท โคตรน้อย แต่ว่ามันอาจจะมีบางที่ที่ได้เงินเยอะนะ แล้วก็สถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือบ้านของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายค่ะ ก็เข้าไปเลยนะ มันจะมีอยู่สองห้องนะ ห้องที่หนึ่งนะคะ หรือว่าห้องแรกก็เนี่ยค่ะ มันจะเป็นห้องที่เด็กสองคนนี้มันจะนอนกันนะคะ ห้องที่สองก็คือห้องใครก็ไม่รู้ค่ะ ไม่มีคนอยู่ ก็เก็บไปเลย โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเก็บเงินสถานที่ต่อไปนั่นก็คือโรงพยาบาลเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆเลย ปืด แล้วก็บินเลยนะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณนี้ เนี่ย เฮลิคอปเตอร์ด้วยเขาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอก่อน ปื๊ด อู้ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปหาต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือบริษัทของบอสใหญ่นะคะ ไปกันเลย ไป นี่ นี่นะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเนี่ย บริษัทบอสใหญ่ ก็ออกจากรถนะคะ แล้วก็บินไปที่ ชั้นดาดฟ้านะคะ มันจะมีเงินอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ประมาณ สองพัน เยนนะคะ หรือว่า สองพัน บาทนั่นเอง นี่นะคะ แล้วก็ไปที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สถานที่ต่อไปนั่นก็คือโรงเรียนซากุระนะคะ ไปที่โรงเรียนเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ไปเลยนะ จอดรถไว้นี่เลย มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ สระว่ายน้ำเลยนะคะ เนี่ยนั่นน่ะ ที่มันอยู่ตรงหน้าเรานะคะ ไปเลย มันจะซ่อนอยู่ใน สระว่ายน้ำนะคะ ทำการเปลี่ยนชุด มาค่ะ ก็ตรงนี้ นี่ นี่ไง ดูแบตก่อน สามสิบหรอ ก็ไปกันต่อเลยนะ ต่อไปเราจะไปหาที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ไปค่ะ ต่อไปเราจะไปหาเงินที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เงินเนี่ยมันจะอยู่ตรงหลังร้านสะดวกซื้อนะ ไปค่ะ นี่นะคะมันจะอยู่ตรงนี้ มีอยู่ สองพัน เยน หรือว่า สองพัน บาทนั่นเอง ต่อไปเราก็จะไปหาที่โรงแรมนะ ไปค่ะ ไปที่โรงแรมเลย ตืดนี่นะคะ นี่ก็คือโรงแรมนะ มาค่ะ นี่มันจะอยู่ตรงลานจอดรถนะคะ มีอีกที่หนึ่งนะ นั่นก็คือบนชั้นดาดฟ้าที่โรงแรมนะคะ นี่ไง จะอยู่ในพุ่มไม้ สามพัน เยน สามพัน บาท ตืดนะคะ รถเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหม ไป ต่อไปเราก็จะไปหาที่บริษัทแก๊งยากุซ่าชุดสีดำนะคะ ไปกันค่ะ ตืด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 อ่าเบรก แต่ก่อนที่เราจะไปหานะคะ เราต้องมาปิดโหมดแก๊งยากุซ่าชุดสีดำก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะทำร้ายเรา กดไปที่เมนูสามขีด กดอันแรกเลยนะคะ อันตรงนี้ อืม แล้วก็กดปิดให้หมด ปืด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  นี่ อันนี้นะคะ ก็ไม่มีใครอยู่ เพราะว่าเราปิดโหมดเสร็จหมดแล้วนะ โอเค ที่ดิงก็คือตรงนี้เลย มันจะมีเงินวางไว้อยู่บนโต๊ะ สองพัน เยน แล้วก็บนโต๊ะของหัวหน้าแก๊งนะคะ ห้าพัน เยน หรือว่า ห้าพัน หยาดนะคะ พูดผิดเมื่อกี้ขออภัยด้วยพูดไม่ชัด เมื่อกี้พูดคำว่า ห้าพัน หยาด ตั้งใจจะพูดว่า ห้าพัน บาทนะ สถานที่ต่อไปก็คือแก๊งยากุซ่าชุดสีชมพู ไป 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 ไปค่ะ ไปเลย ปื๊ดเราอาจจะว่า ไม่ เราอาจจะพูดไม่ชัดบางคำนะคะ เราเป็นลูกครึ่งอะไรสักอย่าง ลูกครึ่งอีสานมั้งเราก็เลยพูดไม่ชัด แล้วก็พูดผิดบางคำ ป่าค่ะเดินทางไปที่ยากุซ่าสีชมพู ไป ไป คลิปหน้าอยากให้สอนอะไรอีกบอกได้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ถึงแล้ว มันอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ ขออภัยนะคะ ปืดปืดนะคะ แล้วก็กดบินเลยนะ มันจะอยู่ตรงบนเนี้ย นี่นะคะ เนี่ยมันจะมีอยู่ หนึ่งพัน เยนว่าแล้ว หนึ่งพัน บาทนั่นเอง ไปค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีที่ไหนอีก ขอไปหาก่อน ต่อไปเราก็จะมาสอน ปิดเมืองร้างนะคะ แบบนึง ก็ทำตามนี้เลยกดเลื่อนดูสามขีดนะคะ กดไปที่ปุ่มแรกเลย แล้วก็กดให้หมดเลยนะคะ กด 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 กดให้หมดนะคะ ให้ คำว่า off เนี่ยมันอยู่ อ่า ข้างหลัง คำทั้งหมดนะคะ ก็ มาสอนแค่นี้นะ ใครอยากให้สอนอะไรอีก บอกได้นะคะ เพราะว่า มันนะมีอยู่หลายที่อยู่เลย อ่า ลืมไปค่ะที่ท่าเรือมีเงินอยู่ลืมไป เดี๋ยวเราไปหาก่อนนะ ไปค่ะ อ๋อ มันมีที่ท่าเรือแล้วก็ อ่า อันนั้นด้วย อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
อุ้ยเหม็นจังเลย
อุโมงค์กระดูกทองกับกระดูกขาวนะคะ ไปเลย โอเค เข้าไปกันเลย โอเคค่ะ เก็บเลย ต่อไปเราก็จะไปนอน ไม่ ไม่ใช่สิ ต่อไปเราก็จะไปหาเงินที่อุโมงค์กระดูกทองกับกระดูกขาวนะคะ ตามมาเลย ขี่รถตามเรามานะคะ ใช้เส้นทางที่เราขี่มาแล้วก็ไปตามทางที่เราขี่เลยนะ เบรก มันจะมีอยู่สองอุโมงค์นะ สองทางสองอุโมงค์เนี่ย แป๊บนึง ขอเลือกไปทางนี้นะ เฮ้ย เรากดนี้ทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะคะ ขอดูแบตก่อน จำได้ว่ามันจะมี ก็นี่ไง โอเค หาเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ยูฮู ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดคลิปด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรอีกเนี่ยบอกได้นะ อยากให้สอนอะไรอีกก็บอกมาเลยค่ะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ ถ้าคลิปหน้าเรามีโอกาสดีเนี่ย เราอยากจะสอนหาเที่ยวชม ไอ ดี ของคนอื่นในเกมซากุระ หรือไม่ก็เป็นเกมอื่นๆนะคะ หรือว่าก็จะมาเล่นเกมอันนู้นอันนี้ให้ดูใหม่นะคะ ก็เอาเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาหา แบบก็แค่มาสอนหาเงิน แล้วก็สอนทำให้เมืองซากุระเนี่ยกลายเป็นเมืองว่างสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ